ครับวันนี้นะครับผมจะพาท่านมา กราบวัดนาอุดมนะครับหรือว่ากราบหลวงปู่สวนฉันทโลหรือวายาท่าน สวนฉันทโลนะครับซึ่งท่านเป็นเกจิผู้เปี่ยมเมตตาสุดยอดวิชาตะกรุดท่านเป็นศิษย์สายสำเร็จรุ่นและยาท่านกรรมฐานแพงนะครับ ปรมาจารย์ผู้มีพลังจิตอันลึกล้ำมีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์มากมาย เป็นที่เลื่องลือแห่งภาคตะวันออกเฉียงเหนือแถบลุ่มแม่น้ำโขง ท่านเป็นพระเถระผู้เปี่ยมล้นด้วยเมตตาบารมีครับ บุคลิกของท่านนะครับน่าเลื่อมใสมาก นะครับน่าเลื่อมใส เลื่อมศรัทธานะครับ ใบหน้าของเพิ่นนะครับจะ เอิบอิ่มยิ้มแย้มแจ่มใส ผู้ใดมีทุกข์มาหาจะบ่เคยปฏิเสธ และไม่เลือกชนชั้นวรรณะนะครับอีกทั้งยึดมั่น เคารพในพระธรรมวินัยอย่างเคร่งครัด มีศีลจาวัตรอันงดงามชอบบำเพ็ญกุศล ทำประโยชน์ให้แก่ส่วนร่วมนะครับ ประวัติของหลวงปู่สวนวัดนาอุดมเมืองอุบลเฮานะครับอำเภอตาลสุมนะครับ เจเจผู้เปี่ยมด้วยเมตตาสุดยอดวิชาตะกรุด ท่านเป็นศิษย์สายสำเร็จรุ่น นะครับ และยาท่านกรรมฐานแพง ปรมาจารย์ผู้ที่มีพลังจิตอันลึกล้ำอิทธิปาฏิหาริย์มากมายนะครับ เป็นที่เลื่องลือแห่งภาคตะวันออกเฉียงเหนือแถบลุ่มแม่น้ำโขงตามที่ผมได้ว่าไปนะครับในอดีตท่านนะครับมีนามเดิมว่าสวนแสงเขียวนะครับเกิดเมื่อวันที่8กันยายน2453ตรงกับวันศุกร์ขึ้น15ค่ำเดือน10นะครับปีจอ ที่บ้านนาท่มตำบลคำหวาอำเภอตาลสุมจังหวัดอุบลราชธานี บิดาซื่อคูน เป็นชาวบ้านสำโรง ส่วนมารดาซื่อผุย เป็นชาวบ้านนาท่ม ประกอบอาชีพทำนามีพี่น้อง ท้องเดียวกันร่วม8คนนะครับ ชีวิตตั้งแต่วัยเด็กจนถึงวัยรุ่นเป็นผู้ที่มีจิตใจสุขุมเยือกเย็น มีใจอบอ้อมอารี เอื้อเฟื้อเพื่อแผ่ต่อเพื่อนฝูง และก็มีจิตศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา มากกว่ารุ่นราวคราวเดียวกันนะครับ เมื่ออายุครบ20ปี เพิ่นได้ขอบิดามารดาพ่อแม่นี่แหละเขาอุปสมบทที่วัดนาอุดมบรรณธม วัดปัจจุบันนี่นะครับ เมื่อวันที่30พฤษภาคม2473โดยมีเจ้าอธิการพรหมา วัดบ้านละเวตำบลทรายมูล อำเภอพิบูลเป็นอุปัชฌาย์พระดีเป็นพระกรรมวาจาจารย์พระบัวเป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายาว่าฉันทโรนะครับ เมื่อจำพรรษาเมื่อบวชแล้วอุปสมบทแล้วเพิ่นก็ได้เรียนสวดมนต์ปาฏิโมกข์อยู่ในสำนักของเจ้าอธิการ สวนนะครับ จากวัดนาอุดมในขณะนั้นนะครับ อยู่ประมาณ 3 ปีนะครับ จึงย้ายไปศึกษาต่อเพิ่มเติมนะครับ อยู่บ้านนาหว้า อำเภอตาลสุมนะครับ เป็นเวลา 3 เดือน แล้วก็เรียนต่อที่วัดบ้านสำโรงใหญ่ ตำบลสำโรง ซึ่งเป็นบ้านเกิดของโยมบิดาเพิ่นนะครับ ขณะนั้นมีอาจารย์มอนแสงเขียวเป็นเจ้าวาดเมื่อ พ.ศ. 2478 นะครับ เฮียนจากวัดนั้นแล้วก็มาต่ออยู่ตำบลสำโรงนะครับ ในด้านวิทยานะครับ เวทวิทยาคมนะครับ ได้ร่ำเรียนมาจากสำเร็จรุ่นนะครับ และก็ยาท่านกรรมฐานแพง อดีตเกจิอาจารย์จอมขมังเวทแห่งลุ่มแม่น้ำโขง โดยท่านได้มองการไกลไปข้างหน้าว่า พระเวทวิทยาคมที่ท่านศึกษาอยู่นี้ จะเป็นประโยชน์มากแก่การทะนุบำรุงพระพุทธศาสนาภายภาคหน้านะครับ แต่เพิ่นก็กำลัง หลังจากเพิ่นมรณภาพไปหลายปีนะครับ สรีระร่างกายของเพิ่นก็ยังบ่เน่าเปื่อยนะครับ ตอนนี้ก็กำลังสร้างเจดีย์ ทั้งวัดกำลังสร้างมหาเจดีย์นะครับ พี่น้องที่เห็น YouTube อยู่ในขณะนี้ก็อย่าลืมนะครับ ร่วมสร้างกับเพิ่นนะครับ จะเป็นบุญกุศลส่งอยู่ให้ครอบครัวท่านอยู่เย็นเป็นสุขนะครับ อย่าลืมนะครับ มากราบเพิ่นแล้วก็มาร่วมสร้างนะครับ นี่คือปี 2566 นะครับ อย่าลืมมาที่วัดนาอุดม ตำบลหนองหว้า